มาดูงานวิ่งมาราธอนกันบ้างนะครับกับงานบางกอกมิดไนท์มาราธอนครับผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ตกเป็นของนักวิ่งจากญี่ปุ่นอย่างโชอิอินาดะครับด้านตูนบอดี้สแลมก็มาเข้าร่วมงานนี้ด้วยนะครับโดยเผยว่ารู้สึกประทับใจกับการจัดงานครับที่โชว์ความงดงามของทัศนียภาพของเกาะรัตนโกสินทร์ยามค่ำคืนครับ เมื่อกลางดึกวันนี้ครับมีการแข่งขันวิ่งมาราธอนกลางคืนกับรายการบางกอกมิดไนท์มาราธอน สองพันสิบแปด ที่เสาชิงช้าลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร โดยนักวิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับต่างก็ให้ความสนใจครับมาเข้าร่วมวิ่งในครั้งนี้มากกว่า หนึ่งหมื่น คน ผลของการแข่งขันนะครับในแบบฟูลมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรแชมป์ฝ่ายชายตกเป็นของโชอิอินาดะจากญี่ปุ่นครับที่สปีดฝีเท้าเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา สองชั่วโมง สามสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด นาทีครับ ส่วนแชมป์ฝ่ายหญิงครับตกเป็นของอังเดรียโซลายาลิมองนะครับมาไกลครับมาจากเม็กซิโกสถิติเวลาที่ทำได้ทำไป สามชั่วโมง สองจุดสอง นาทีครับ นอกจากนี้ครับยังมีเซเลบนะฮะอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมครับหรือนายอธิวราคงมาลัยนักร้องหนุ่มชื่อดังที่มาลงแข่งขันในรายการนี้ด้วยเช่นกัน โดยร็อกเกอร์วัย สามสิบเก้า ปีเผยว่าประทับใจอย่างมากในการมาวิ่งในงานนี้ครับหลังจากที่เขานั้นเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สี่ชั่วโมง สามสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด นาทีครับ
Hours and thirty-one minutes.
ก็ต้องบอกว่า